ละครสั้น FC เรื่องเมื่อฉันปวดขรี้ตอนไปซื้อบ้านหลังใหม่ ใครคนไหนที่ขอละครสั้น FC เรามา เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้นั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะ งั้นไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ย ตอนไหนตังหยกจะตื่นสักทีละเนี่ย ตังหยกจ้าลูก ตังหยกตื่นหรือยังจ๊ะ เอ้ยตื่นตั้งนานแล้วค่ะคุณแม่ เพิ่งรู้เหรอคะเนี่ย ดูสิ หนูไปอาบน้ำแต่งตัวจนเสร็จหมดแล้วเนี่ย ตอนไหนคุณแม่จะพาหนูไปดูบ้านใหม่สักทีล่ะคะ วันนี้ละจ้ะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปซื้อบ้านใหม่หลังจากสัปดาห์ก่อนที่คุณแม่พาไป ดูบ้านใหม่ยังไงล่ะจ๊ะ ค่ะแม่ แต่คุณแม่เตรียมของเสร็จหรือยังคะเนี่ย คุณแม่ก็เตรียมของเสร็จแล้วนะจ๊ะลูก เดี๋ยวเราแค่ไปซื้อบ้านใหม่เสร็จแล้วก็ย้ายไปเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ว่าจะแวะร้านมินิมาร์ทลงไปซื้อของก่อนนะจ๊ะ ตังหยกจ้ะลูก ตังหยกมานี่จ้า มาแล้วค่ะ รออยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะลูก เดี๋ยวแม่จะเดินไปหาซื้อของนะจ๊ะ อยากได้อะไรเลือกหยิบได้เลยนะจ๊ะ ตังหยก ค่ะแม่ อุ๊ย เอาปลาสบู่ดีไหมอุ๊ย แต่ว่ากินบ่อยเกินไปแล้ว เสร็จแล้วก็เอามาม่าเกาหลีไปด้วยหนึ่ง อุ๊ย ข้าวปั้นอะไร อุ๊ย มีของลดราคา มีไอไส้กรอกอะไรด้วย ไม่ใช่สิฮอทดอก ใช่ใช่ เอาไปด้วย เอายำสาหร่ายไปด้วย เฮ้ย เอาชานมไข่มุกไปด้วยหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาชาเขียวไปด้วย โอเค มีกระดาษหนังสือพิมพ์ด้วยเหรอวิแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้อยากโอนเงินเลยอะ เอาป๊อกกี้ไปด้วย ช็อกโกแลตหนึ่งแท่ง ลูกจะเอาอะไรอีกไหมจ๊ะ หนูไม่เอาแล้วค่ะแม่ จ้าเดี๋ยวแม่ว่าจะพาแวะร้านคาเฟ่อยู่นะจ๊ะลูก ค่ะ โอ้ยนี่มันนานไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย เฮ้ย เลือกซื้อของเสร็จแป๊บๆ นี่จ้ะลูกฮอทดอกจ้า ไม่ใช่สิแซนด์วิชจ้ะลูก ขอบคุณค่ะแม่ จ้า มามามา เดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะลูกมาจ้า มาแล้วค่ะแม่ จ้า มามามาวิแม่ว่าจะพาไปร้านเสริมสวย แม่ว่าจะไปทำผมใหม่น่ะ พอดีแม่ไม่ค่อยชอบทรงผมนี้เลยมันยุ่งขโยงมากเลยจ้ะลูก ค่ะ ทำไมคุณแม่ก็ต้องไปเสริมสวยหรอคะเนี่ย ไม่ไปได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ แม่ก็จะไม่สวย ยังไงล่ะ นี่ไง ถึงร้านเสริมสวยเมือง sakura แล้วจะลูกมา ลูกจ๊ะไปนั่งรอแม่ก่อนนะ อย่าดื้ออย่าซนอย่าไปกระโดด มั่วซั่วก็แล้วกันจ้ะ เดี๋ยวแม่จะทำผมแล้วนะจ๊ะลูก รออีกประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะจ๊ะ ทำผมค่ะ มาแล้วจ้า อุ๊ยคุณพี่คะต้องลองทรงนี้นะคะ ทรง12เนี่ยทรงนี้สวยเหมาะกับคุณพี่มากเลยนะคะโห สวยจริงค่ะเฮ้ย นี่แม่ทำผม วัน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 ก็มีแต่ทำผมทำไมเมื่อกี้ฉันถึงพูดว่าวันวันวันอะไรวันเนี้ย นั่นแหละ โอ้ย แม่บอกว่าห้ามกระโดดแต่ฉันก็ไม่เชื่อฟังโอ้โห สามารถเป็นด่านกระโดดได้เลยนะอุ๊ยแท่งไม้ตรงนี้ทำไมมันสวยจังเลยเนี่ยให้แม่ซื้อไปติดที่บ้านหลังใหม่เราได้ไหมเนี่ย โอ้โห นี่มันผ่านมากี่นาทีแล้วมั้งเนี่ย1 ชั่วโมง หรือยังนะ แม่คะเสร็จหรือยังเนี่ย อ๋อเสร็จแล้วจ้ะลูกมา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 นี่จ้าตังขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปบ้านใหม่ก่อนที่จะไปบ้านใหม่ เดี๋ยวแม่ว่าจะนี่จะลูกฮอทดอกที่แม่ซื้อมาให้ลูกนะขอบคุณค่ะแม่คะแม่เอาของขึ้นลามาให้หนูกินหรือเปล่าเนี่ย เปล่าจ้ะลูกแม่เห็นลูกชอบกินแต่ว่าราคามันแพงเกินไปนะแม่เลยเอาของป้ายเหลืองมานะจ้ะ โหแม่ ดูสิมันมีจุดสีส้มมันใช่ลาหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ลูกมันอาจเป็นซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกก็ได้นะคิดไปทางแง่บวกอดีลูกแม่ถ้าหนูขี้แตกหนูต้องคิดไปทางแง่บวกหรือแง่ลบเนี่ย แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะเดี๋ยวเราไปร้านคาเฟ่กันเถอะจ้ะลูกโห แม่เห็นไหมถ้าหนูปวดท้องขึ้นมาหนูขี้แตกปูดปูดล่ะมันไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยแม่ก็ซื้อมากิน หลายรอบแล้วเนี่ยของป้ายเหลืองของลดราคามันไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก โอ้แม่แม่ก็มีแต่ว่าไม่เป็นไม่เป็นอุ้ยแม่หนูอยากกินซูชิ ไม่เอาร้านมันปิด ร้านเขาไม่ได้เปิดตอนนี้ ค่ะก็ได้ค่ะจ้า เร็วเร็วเร็วมา แม่ว่าจะกินน้ำเนี่ยน่ากินมากเลยอะน้ำโกโก้หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันแหละ ลูกสั่งเค้กอะไรมาเหรอจ๊ะ เค้กสตรอเบอรี่ค่ะ ชีสเค้ก หนูสั่งชีสเค้กมาค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยจ้ะลูก เอ๊ะ น้ำแม่มันไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย แม่คะ หนูปวดท้องน่ะ เห็นไหมหน้าเป็นพิษจากผลตอนที่แม่ซื้อ ไอฮอทดอก ป้ายเหลืองอะไรให้หนูแน่นอนเลยอะแม่ซื้อมาหนูไม่ได้ว่านะคะ แต่ดูสิ มันขึ้นลาเป็นสีส้มแล้วว่าตรงนึง หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะแม่ ก็ได้ก็ได้ แม่สั่งมากระลองมากินดีกว่า เอ๊ะ ก่อนที่หนูจะไปหนูขอมากระลองสีเขียวหน่อยนะคะ แม่ขอสีเขียวกับสีฟ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ๊ย อะไรเนี่ยปวดท้อง ต้องรีบมาสักหน่อยแล้ว โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ้ my god คลี่ออกมาเป็นตอนเป็นตอนมีน้ำด้วย โอ้ my god โอ้ย ไว้ไปแล้ว นี่มันนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย ต้องรีบขึ้นรถไปดูบ้านก่อนดีกว่า ไหนน้องอยู่ทางไหนโอเค เดี๋ยวเปิดเพลงอะไรด้วยอะเพลงอะไรวะ หอยปิ้งย่างโอเค โอ้ย ทำไมเสียงมันรู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้นนะ นั่นไงบ้านหลังใหม่เดี๋ยวลองลงไปดูหน่อยสิ นั่นไง ฉันอยากดูข้างในบ้านมากเลยอะมาแล้วค่ะมาแล้ว คุณลูกค้ามากี่คนครับ มาสองคนค่ะ มาจากลูกเอเอ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตังหยกลูกตังหยกอ้าว อย่าบอกนะว่า ตังหยกอยู่ที่ร้านคาเฟ่น่ะ เฮ้ยคลีได้ทีละเดี๋ยวไปหาแม่ดีกว่าคุณแม่ค่ะ อ้าว คุณแม่ไปไหนแล้วเนี่ย อาจรออยู่ในรถหรือเปล่านะ เฮ้ย นี่คุณแม่หนีเราไปนี่หว่า เฮ้ย นี่ อย่าบอกนะว่าคุณแม่ทิ้งเราไปซื้อบ้านหลังใหม่น่ะ คุณลูกค้ามีปัญหาไหมครับไม่มีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในตัวบ้านเลยนะคะ ได้เลยครับ อ้าว คุณลูกค้าลืมผมไว้ด้านนอกครับ ค่ะ เฮ้ย หน้าตังหยกเดินมาเองได้หรือมั้ง หรือ ตังหยกหน้าเดินมาได้ล่ะ เพราะว่าเคยพามาอยู่ โห1 ชั่วโมงผ่านไป อุ้ย1 ชั่วโมงแล้วนะ นี่มันก็ฟ้าเริ่มเป็นแบบนี้แล้วแม่น่าลืมเราแน่นอนเลยอะอย่าบอกนะว่าฉันก็ต้องวิ่งไปที่บ้านหลังใหม่นะ ดีนะที่แม่พาฉันเคยไปแม่เคยพาไปอยู่ เคยขี่มอเตอร์ไซค์พาฉันไปอยู่ เฮ้ย วิ่งมาได้ โอ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยถึงสักที โอ้ my god โอ้ยแม่อยู่ที่นั่นไง พอแต่ว่าทำไมไม่มารับเราแม่คะ ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อแม่ลืมตังหยกนี่นะ แม่ขอโทษนะจ๊ะแม่ไม่ปล่อยให้หนูวิ่งมาแบบเนี้ยโอ้โห เห็นไหมกว่าหนูจะมาถึงเหนื่อยแทบแย่เลยเนี่ย โหแม่ทำไมลืมหนูไปได้ล่ะแม่ขอโทษนะจ๊ะ เฮ้ยหนูไม่รับคำขอโทษแล้ว ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย